มันตัวใหญ่
เอาก่อน
สักแป๊บหนึ่ง
นี่
หางก็กลาง ต้องสิบมันมาเอา
ไอ้เสือเตาแก๊สเจ้าโยกออกมาแล้วเจ้าบ่ตอน
บ่ใส่บ่ใส่
ผ่าหางขาเจ็บโต
มันก็ค่อยๆ หาเส้นตัวก็มีอยู่
ใส่
อยู่ในบ้านหาเอา
เรียกเขามาเขาแม่
ไปทำงานวันอังคารนะครับ
เลยจะไปเฮ็ดมือที่เดียว
เฮ็ดแล้วทำมาเมื่อใดบัดเนี่ย
พฤหัส
หัดสุกก็ได้
แล้วบอกไปว่างเรื่องนี่งานนะ
คู่ไปแล้วเร็ว
หลายๆนะ เจ้าคือเตรียมแต่ว่า
30 ชุดอ่ะ คูณเข้าไปชุดละ40 บาท ค่าแรงไม่เกี่ยว ที่เหลือตั๋วยาแดง
เพิ่นให้เพิ่มสิ
ครับผมค่าฝึกค่าสร้างเด้
น้ำเป็นพิเศษเนาะ
ค่าความสามารถต่างหากเด้ค่าแรงกับต่างหาก เพราะว่าเขาใส่ฝีมือ เด้